สวัสดีครับอยู่กับรายการ Kda TV นะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด <coughs> ตัวถ่ายเกมนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ Play Store นะครับ และพิมพ์ไปว่า เอ้าครับขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงไมค์ช็อตก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยครับ ให้คุณเขียนไปว่า SCR นะครับค้นหา มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้คุณเข้ามาที่ตัวนี้ครับ แล้วก็ติดตั้งมันครับมันจะถ่ายเกมได้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วเข้ามาครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ เราจะดูคนอื่นเล่นเกมได้นะครับ ดูคนอื่นเล่นเกมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ